สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องอากาศในวันพรุ่งนี้นะครับ ในช่วงพฤศจิกายนปีนี้รู้สึกว่าอากาศก็จะแปลกๆสักหน่อยเพราะว่า มันจะมีในช่วงหนึ่งนะครับประมาณที่เจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีฝนหลงฤดูมา ถ้าไก่เขียวเข้าในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะมีฝนหลงฤดู ก็กรมอุตุนิยมวิทยานะครับในช่วงเจ็ดวันก็คือ สามถึงเก้า เนี่ยก็คือวันเมื่อวานเนี่ยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนมาอย่างนี้นะครับ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า เจ็ด แปด เก้า สาม วันเนี่ยนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับดูแลรักษาสภาพที่เนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็ในสภาพอากาศก็คือมันจะมีอากาศหนาวด้วยแล้วก็บางช่วงมันจะมีฝนด้วยนะครับ ก็มันจะมีช่วงที่ฝนกับหนาวเนี่ยมันปะทะกัน ก็เกิดฝนตกในบางแห่งก็มีนะครับส่วนภาคใต้เนี่ยก็ควรระวังในฝนตกหนักและฝนตกสะสมก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ก็มาดูกรุงเทพปริมณฑลนะครับในเขตแรก สามถึงหก เนี่ยฝนจะน้อยนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงเก้า เนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีในช่วงวันที่เก้าเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนภาคกลางนะครับ สี่ถึงหก เนี่ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงเก้า เนี่ย สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ก็ในส่วนภาคตะวันออกนะครับ สามถึงหก เนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงเก้า เนี่ย สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางภาคเหนือนะครับ สี่ถึงหก เนี่ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงเก้า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศานะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สามถึงหก เนี่ยแล้วก็ เจ็ดถึงเก้า สี่สิบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอากาศเย็นเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกเนี่ย สามถึงเก้า เนี่ยจะมีฝนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้นะครับ กรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย ในช่วง สามถึงหก เนี่ยจะมีฝนน้อยใช่ไหมครับ ส่วน เจ็ดถึงเก้า เนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้น นะครับและอุณหภูมิเนี่ยจะลดลงอย่างต่ำนะครับประมาณ หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ หนึ่งถึงสี่ องศาขออภัยด้วยนะครับ นั่นก็แสดงว่าในช่วงที่ เจ็ดถึงเก้า เนี่ย นอกจากจะมีฝนแล้วจะมีอากาศหนาวปนเข้ามาด้วยก็คือในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงสลับหนาวกับฝนแล้วนะครับก็ยังไงก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะป่วยไข้ได้ง่ายในช่วงนี้ช่วง เจ็ดถึงเก้า นะครับมาดูพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับฝนตกหนักตั้งแต่วันนี้ประมาณ หกนาฬิกาของวัน ที่ พฤหัสที่สี่คือวันนี้นะครับจนถึงนู่นแหละพรุ่งนี้เวลาหกนาฬิกาช่วงเช้าของวันศุกร์นะครับ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกไม่มีนะครับจะมีโซนภาคใต้ได้แก่พังงากระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสอยู่ในโซนสีเหลืองก็คือเกณฑ์ฝนตกหนักนั่นเองนะครับส่วนภาคเหนือภาคอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีฝนแต่จะมีอากาศหนาวเข้ามาแทนที่นะครับ มาดูตรง มาดูตรงนี้ มาดูพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่สี่ช่วงเช้าหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของวัน มาดูพยากรณ์อากาศนะครับในวันที่สี่วันพฤหัสวันนี้นะหกนาฬิกาจนถึงนู่นเลยนะครับหกนาฬิกาของวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับ ฝนทางภาคเหนือเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาพูดกันเนี่ยจะอยู่แถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านตากพิษณุโลกสุโขทัยและกำแพงเพชรนะครับ ส่วนภาคกลางเนี่ยฝน สิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่แถวราชบุรีกาญจนบุรีและอุทัยธานี ส่วนกรุงเทพปริมณฑลนะครับฝน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะมีไม่ค่อยมากเพียงบ้างเล็กน้อยฟ้าครึ้มแล้วก็ไปหรือตกแป๊บเดียวแล้วก็หายอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันสีเทาๆนี้นะครับฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเขตพังงากระบี่ตรังสตูลส่วนฝั่งอ่าวไทยใต้อ่าวฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในโซนนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับ ส่วนภาคตะวันออก สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในโซนจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับส่วนภาคอีสานก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ก็จะอยู่ในเขตนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษนะครับ ก็ดูอุณหภูมิพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเช่นเดียวกับภาคตะวันออกนะครับส่วนภาคใต้เนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศานะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับจาก ของกรมอุตุนิยมวิทยาจะไปดูเว็บ windy ดอท คอม ว่าจะมีฝนหรือเปล่าในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะครับประมาณสักสามทุ่มนะครับสามกับสี่ทุ่มเนี่ยภาคเหนือภาคกลางตะวันออกภาคอีสานเนี่ย ไม่มีฝนเลยส่วนทางภาคใต้เนี่ยก็จะไล่มีฝนบ้างเล็กน้อย ในเขตนครศรีธรรมราชจดนราธิวาสนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับจากวันนี้ช่วงประมาณสัก สามสี่ ทุ่มเนี่ย ในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ห้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จากเที่ยงคืนของศุกร์ที่ห้านะครับ ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกจะไม่มีฝนเลยนะครับในช่วงเช้าจะมีแต่อากาศหนาวเพิ่มขึ้นมาบางส่วนเท่านั้นเองนะครับส่วนภาคใต้นะครับในวันที่ห้าเนี่ย จะมีฝนเนี่ยในช่วงนี้นะครับประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ก็คือจะมีฝนน้อยอยู่ในเขตจังหวัดแถวใต้ตอนบนไล่ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ลงมา แต่ช่วง สิบหกนาฬิกาเนี่ยตั้งแต่ชุมพรจดนราธิวาสระวังฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะนะครับโซนนี้ แถวนครศรีธรรมราชนะครับไปจาก สิบหกนาฬิกานะครับ จาก สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีฝนแล้วนะครับฝนก็จะหายไปแล้วอ่า ก็ขอสรุปอากาศในวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ที่ห้า ส่วนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนออกนะครับ โซนนี้ช่วงเช้าจะไม่มีฝนแต่พอเข้าช่วงบ่ายประมาณ สิบหกนาฬิกาภาคใต้ ไล่ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ลงมาจะมีฝน และจะมีฝนตกหนักตั้งแต่ชุมพรจดนราธิวาสนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเวลา สิบหกนาฬิกาก็จะมีฝนเช่นเดียวกันก็จะตกไม่แรงมากนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยในช่วงนี้ ส่วนจาก สิบหกนาฬิกาเข้าช่วงดึกหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย ไม่มีภาคไหนเลยที่มีฝนในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะนั้นฝนเนี่ยจะอยู่ในช่วงบ่ายในโซนของภาคใต้นะครับแล้วก็ภาคเหนืออีสานกลางเนี่ยพรุ่งนี้ก็ช่วงเที่ยงก็จะมีอากาศอุณหภูมิสูงหน่อยประมาณสักสามสิบห้าองศา เดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆนะครับในช่วงวันที่หก ถึงวันที่สิบสามจะมี โซนจังหวัดไหนบ้างที่มีฝนหรืออาจจะมีเสี่ยงฝนหรือเปล่าของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวไปกันต่อเลย จากวันเสาร์ที่หกนะครับ จะเห็นว่าภาคตอนบนๆเนี่ยเหนืออีสานกลางตอนออกจะไม่มีฝนนะครับพอเข้าช่วงบ่ายเห็นไหมครับ ฝนจะอยู่ทางส่วนภาคใต้นะครับ แล้วก็ในวันที่หกประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับอีกไม่นานนะครับประมาณวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์ที่หกเนี่ย ถ้าตามโมเดลของ วินดี้ ดอท คอม เนี่ยภาคใต้มีฝนก็จริงนะครับมันจะรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลด้วยภาคตะวันออกและภาคอีสานนะครับภาคอีสานตอนล่างเนี่ยก็คืออุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมา ยังไงใครเกี่ยวข้าวช่วงนี้นะครับผมว่าน่าก็น่าจะมีฝนบ้างแหละเพราะว่ามันใกล้แล้วนะครับพรุ่งนี้กับวันที่ห้าวันที่หกก็วันเสาร์ใกล้ๆเองนะครับถ้าใครเกี่ยวข้าวในช่วงนี้อีสานตอนล่างระมัดระวังตัวให้ดีนะครับข้าวท่านอาจจะเปียกได้ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ จาก สิบห้านาฬิกาของวันเสาร์ก็จะ ไม่ค่อยมีฝนแล้วนะครับในช่วง ช่วงค่ำๆก็จะไม่ค่อยมีฝนแล้วพอเข้าวันอาทิตย์ที่เจ็ดเห็นไหมครับ ถ้าเข้าวันอาทิตย์ที่เจ็ดเนี่ยในช่วงเช้าก็จะไม่ค่อยมีฝนทุกภาคเลยพอเข้าช่วงบ่าย ก็จะมีฝนนะครับช่วงบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกา ภาคใต้เนี่ยมีฝนปกตินะครับแต่ กรุงเทพปริมณฑลและเขตภาคกลางภาคตะวันออกเห็นไหมครับโซนนี้รวมทั้งอีสานแถวนครราชสีมา ในโซนนี้นะครับจะมีฝนถือว่าตกหนักพอสมควรถ้าเป็นโซนสีเหลือง ยังไงพี่น้องทางภาคกลางก็ เตรียมตัวไว้หน่อยก็ดีนะครับประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันอาทิตย์นะครับ ไปจาก สิบห้านาฬิกานะครับ จาก สิบห้านาฬิกาก็จะฝนลดลงจนถึงเที่ยงคืนเช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเข้าสู่วันที่แปดนะครับ ช่วงเช้าก็จะไม่มีภาคไหนที่มีฝนเลยนะครับพอเข้าช่วงบ่ายปุ๊บภาคใต้จะเริ่มมีฝนเห็นไหมครับภาคใต้จะเริ่มมีฝนช่วงประมาณสักสองทุ่ม แถวจังหวัดตราดโซนนี้นะครับจะมีฝนตกหนักโซนนี้นะครับที่ชี้เนี่ย จังหวัดตราดจะมีฝนตกหนักประมาณสองทุ่มของวันจันทร์ที่แปดนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยใน ในช่วงวันที่แปดของพี่น้องชาวจังหวัดตราดนะครับ ไปกันต่อนะครับจากสองทุ่ม ก็จะไม่ค่อยมีฝนนะครับช่วงเข้าประมาณช่วงเช้าๆนะครับของวันอังคาร เห็นไหมครับโซนนี้นะครับโซนนี้เป็นจังหวัดเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์ในช่วงประมาณตีสี่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอาจจะเกิดน้ำท่วมได้นะครับเพราะมันเป็นโซนสีแดงส่วนภาคจังหวัดอื่นไม่มีนะครับ ไปกันต่อนะครับจากตีสี่ของวันอังคาร ตีสี่ของวันอังคารเนี่ยก็จะ ในช่วงเช้าพอถึงช่วงบ่ายก็จะมีฝนโซนทางภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับส่วนภาคอื่นก็จะไม่มี พอเข้าสู่วันพุธที่สิบนะครับวันพุธที่สิบช่วงเช้าก็จะไม่ค่อยมีฝนนะครับไม่ค่อยมีฝนเลยในทั่วทุกภาคแล้วพอเข้าช่วงบ่าย ช่วงบ่ายจะมีฝนในโซนของภาคใต้นะครับเห็นไหมครับอ่าพอเข้าช่วงบ่ายในโซนของภาคใต้ แล้วก็ทางฝั่งทะเลจีนใต้เห็นว่าจะมีหย่อมฝนเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับแถวเวียดนามแถวกัมพูชาเนี่ย พอเข้าสู่วันที่สิบเอ็ดวันพฤหัสนะครับ เป็นช่วงที่ทางฝั่งภาคใต้ จะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับน่าจะมีพายุ พัดเข้าสู่ทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทย ทำให้แถวชุมพรนครศรีธรรมราชโซนนี้นะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับในช่วงแปดนาฬิกาของวันพฤหัสที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ในวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีฝนในส่วนภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเลยนะครับบ่ายๆในฝนจะตกหนัก ทั่วเกือบทุกจังหวัดเลยยกเว้นเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์จะมีน้อยกว่าเพื่อน พอเข้าวันศุกร์นะครับฝนก็จะแรงอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเกิดจากพายุอยู่บริเวณทะเลจีนใต้นะครับวันเสาร์วันศุกร์ที่สิบสองนะครับ พอเข้าวันเสาร์ที่สิบสามเนี่ย จับตาดูตัวนี้นะครับพี่น้องเกษตรกร พายุตัวนี้เนี่ยนะครับขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามแล้วก็เข้าสู่สปป.ลาวนะครับ อพอจบวันที่สิบสามนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณขอบของพายุตัวนี้เนี่ยมันส่งผลถึงตรงนี้นะครับอำนาจเจริญกับอุบลราชธานีนะครับส่วนภาคใต้ก็จะมีปกตินะครับเพราะว่าช่วงนี้ภาคใต้เป็นร่องมรสุม แต่โซนฝั่งทางภาคอีสานเนี่ยถ้าใครจะเกี่ยวข้าวช่วงแถวที่สิบสาม สิบสอง สิบสามเนี่ยนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยเพราะว่า วันที่สิบสี่เนี่ยถ้าโมเดลไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีฝนตกหนักได้ในเขตภาคอีสานนะครับ เองก็ใช้ความระมัดระวังแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ กว่าจะถึงวันเสาร์ที่สิบสามอีกสัปดาห์หนึ่ง ผมว่าอากาศเย็นเนี่ยน่าจะกดดัน ฝนตัวนี้นะครับพายุตัวนี้ลงมาด้านล่างน่าจะเข้าสู่ภาคใต้ซะมากกว่าจะเข้าสู่ภาคอีสานนะครับแต่ถ้าดวงไม่ดีเข้าสู่ภาคอีสานเนี่ย พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เกี่ยวข้าวก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศที่มาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรให้รับฟังกันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ